โรงเรียนอนุบาลดวงใจร่วมกับสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี บ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองมอบสิ่งของ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2568 วันนี้เมื่อเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที โรงเรียนอนุบาลดวงใจ ได้จัดโครงการกิจกรรม ความรักนำใจดวงใจร่วมบุญ ประจำปีการศึกษา 2568 นำโดยดรจรวยพรแดงโชติผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดวงใจ นาวาอากาศโทสุขวิทย์อยู่สบายที่ปรึกษาโรงเรียน นางสิริพิมพ์สิริสันติสกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครูและเจ้าหน้าที่โรงเรียนอนุบาลดวงใจ ได้นำของมามอบบริจาคเครื่องอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นต่างๆ พร้อมทั้งสมทบทุนเพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน ช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กของสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ซึ่งคุณอุษาเลิศศรีสันทัดผู้อำนวยการสมาคม เป็นผู้ให้การต้อนรับ บรรยาย รับมอบ และนำเยี่ยมชมการดำเนินงาน สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี บ้านพักฉุกเฉินดอนเมือง ทั้งนี้เพื่อเป็นการทำบุญเนื่องในวาระโอกาสพิเศษ เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดของคณะผู้บริหาร คณะครูและเจ้าหน้าที่โรงเรียนอนุบาลดวงใจ ที่เกิดในเดือนกันยายน 2568 พร้อมทั้งได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับผู้หญิงและเด็กที่พักพิง ณ บ้านพักฉุกเฉินดอนเมือง ในการนี้โรงเรียนอนุบาลดวงใจ ขอขอบพระคุณคณะผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันบริจาคเครื่องอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นต่างๆ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กของสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทีมข่าวเฉพาะกิจ สำนักข่าวอิสระออนไลน์ รายงาน